สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ Bon Garden Channel นะคะ ปลูกพริกแล้วก็ผักคื่นช่ายค่ะ ต้นพริกค่ะ ผักคื่นช่ายค่ะ เราปลูกก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วก็ทำคลิปวิธีการปลูกค่ะ
ค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเรามาต่อนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างที่เราจะเตรียมเอาผักลงแปลงนะคะ มีเสียมสำหรับขุดต้นกล้านะคะ แล้วก็มีสำหรับใส่ต้นกล้า มีบัวรดน้ำ มี ที่พรวนดิน แล้วก็มีจอบนะคะ เริ่มต้นแรกเลยนะ เรามาเตรียมดินเลยจ้า เตรียมดิน เตรียมดินเพื่อจะปลูกนะ แล้วก็คลาดคลาดนะ ขุดดินนะคะ ขุดดินนะ นี่คือ เดี๋ยวเราจะปลูกผักคื่นช่ายก่อนนะจ๊ะ แล้วจอบขุดๆแบบนี้ แล้วก็ใช้คลาดนะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำ รดน้ำให้ดินมันชุ่มหน่อยนึงจ้ะ เราไปเอาน้ำมารดให้ดินชุ่มหน่อยนึงนะจ๊ะ ตักน้ำบัวรดน้ำเลยจ้ะ รดน้ำไว้รอแล้วเราค่อยไปเอาต้นกล้านะจ๊ะ เราจะรีวิวการเอาผักลงแปลง ในบางส่วนก่อนนะ ไปต่อเลยค่ะ เราไปเอาต้นกล้าผัก เพื่อที่จะมาลงแปลงนะจ๊ะ ต้นกล้า มาได้ไหม อยู่ข้างนอกเลยก็ได้แบบ เราจะใช้เสียมขุดนะคะ ใช้เสียมขุด ขุดเพื่อที่จะให้ดินติดต้นกล้ามาแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยให้ดินติดมาแบบนี้ เอาลงไปเรียงไว้เลยจ้ะ แล้วก็ปลูก จนเต็มแปลงผักนะคะ นี่เลย ไปดูวิธีการปลูกกัน อันนี้เราจะสาธิต มาดูให้ฟัง นะ เรารดน้ำที่แปลงผักเราไว้แล้วใช่ไหม นี่เลยจ้ะ เอาลงดินเตรียมลงดินเลย นี่นะ ระยะห่างหนึ่งแปลงอย่างนี้ ก็จะได้ประมาณ1 2 3 4ได้4ต้นนะ อย่างนี้เลยจ้ะ 4ต้น ปลูกแบบนี้เลยนะจ๊ะ แบ่งต้นกล้า แบ่งปลูกทีละต้นไปเลยจ้ะ ที่เราปลูกมันเยอะ โอเคสำหรับรีวิว ปลูกผักคื่นช่ายนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วเราไปปลูกต้นพริกกันต่อนะคะ โอเค อันนี้ปิดคลิปก่อนแล้วค่อยไปปลูกต้นพริกนะคะ แล้วเจอกันที่ปลูกต้นพริกค่ะ มาค่ะ ต่อมาเรามา เตรียม พริกพวงพริกช่อของเรา นี่ก็ เตรียมแปลงไว้แล้วนะคะ ก็ใช้คราดนะคะ ก็จะสาธิตการปลูก คร่าวๆไปก่อนนะคะ เตรียมแปลงเอามุมนี้ก่อนเลย แล้วก็จะไปรดน้ำ เราขุดดินไว้แล้วนะคะ แล้วก็ไปรดน้ำแล้วก็ไปเอาต้นกล้ามานะ เดี๋ยวเอาน้ำมารดก่อนแป๊บนึงนะคะ เรามารดน้ำกันค่ะ รดน้ำให้ชุ่มนะค่อยไปเอาต้นกล้าพริกมานะคะ รดตรงนี้เลย เราจะใช้ในการลงแปลงช่วงเย็นๆนะคะ จะได้ไม่ต้อง เหี่ยวนะคะ เราไปเอาต้นกล้าพริกกันค่ะ ต้นกล้าพริก ของเรานี่คือต้นโตอยู่ตรงนี้นะคะนี่ต้นกล้าที่พอปลูกแล้วนะคะ วิธีขุดต้นกล้าก็เหมือนเดิมนะคะ ใช้เสียม ขุดเอาให้ได้รากด้วย แบบนี้เลยจ้าแบบนี้เลย ขุดไป เราจะสาธิตการปลูกสัก 2-3 ต้นก่อนนะคะ เพราะว่า เอาเป็น พอพิธี นี่ไงไปเลยจ้าเราไปปลูกที่แปลงผักกันเลย ช่วงเย็นๆขออนุญาตสาธิตปลูกแค่ต้นสองต้นไปก่อนนะคะเพราะว่า เวลาเรามีจำกัดนะคะ ทำแปลงผักเตรียมรดน้ำไว้แล้วนะคะ เมื่อเราลงดินได้แล้วเรารู้สึกว่า ต้นพริกสดชื่นดีอย่างเงี้ย สัก 3-4-5 วันเราก็เริ่ม ใส่ปุ๋ยบำรุงรากนะคะใส่ปุ๋ยคอกนะคะ เอาแล้วนะคะเริ่มปลูกกันแล้วนะคะ ระยะห่างก็ประมาณนี้ ประมาณนี้เลยใส่2ต้นพอนะคะระยะห่าง ประมาณนี้จ้ะ โอเคค่ะปลูกได้แล้วแล้วก็รดน้ำอีกรอบก็จบพิธีนะคะ สำหรับวันนี้ Bon Garden Channel นะคะก็ มาปลูกต้นพริกกับต้นคื่นช่ายนะคะ วิธีปลูกคร่าวๆนะคะ โอกาสหน้าถ้าเรามีเคล็ดลับดีๆในการทำเกษตรก็จะมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง Bon Garden Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ